สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอีฟนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปพบกับกระบวนการกู้หน้าขาวใสกันนะคะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะอีฟไปตากแดดตากลมมาที่เชียงใหม่ค่ะทุกคน อย่างที่ทุกคนได้เห็นเป็นใน vlog หรือว่าที่อัปเดตไว้นะคะบอกว่ามันร้อนมากจริงๆนะคะ ร้อนแบบแล้วก็แดดแรงมากนะคะ นี่ก็ไม่ได้ทากันแดดซ้ำระหว่างวันหรือไม่ได้อะไรเลยนะกลับมาก็แบบเฮ้ยหน้าดูหมองไปเลยจุดแบบกระเกลอะอะไรนี่เริ่มมาเลยนะคะ ตอนแรกก็คิดอยู่นะว่าเออหรือว่าเราจะกลับไปหาหมอดีนะคะให้หมอเขาช่วยดูให้อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้นะคะไม่ต้องไปแล้วเหมือนสวรรค์ทรงโปรดมากๆเลยนะคะ ก็อีฟได้เจอกับผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เป็นเวชสำอางธรรมชาติค่ะ คือมันใช่เลยนะคะ ก็จะรอช้าทำไมนะคะ นั่นก็คือติ๊ง นี่เลยนะคะ Skin Solution Complex สูตร Whitening นะคะ จาก Oriental Princess นั่นเอง ตัวนี้นะคะเขาคิดค้นนะแล้วก็ทดสอบมาเพื่อผิวของคนไทยโดยเฉพาะเลยนะคะ ก่อนจะเริ่มใช้นะก็อ่านมาก่อนนะคะ ว่าเออมันคืออะไรเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้ค่ะ ส่วนผสมเขาอัดแน่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีสารที่เป็นอันตรายเลย เพราะว่าเขาใช้สูตร Zero Formula นะคะ คือปราศจากการฉายรังสีนะคะ แล้วก็ไม่มีวัตถุดิบที่ตัดแต่งพันธุกรรมนะคะ แล้วก็ไม่ทดลองในสัตว์ ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองเลย คือแบบว่าเฮ้ยมันดีงามแล้วก็น่าใช้มากๆ เหมาะกับการกู้หน้าขาวใสจริงๆค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่ามีอะไรบ้างดูเยอะแยะไปหมดเลยนะคะอ่ะก็ผลิตภัณฑ์นะจะเห็นว่ามันมี ห้า ตัวนะคะ แต่ว่าเวลาใช้เนี่ยสี่ step สี่ขั้นตอนนะคะ ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ มากันที่ตัวแรกนะคะ เป็น step ที่หนึ่งเลยตัวนี้ก็คือ pre facial wash ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นครีมพอกผิวหน้านะที่เพื่อนๆสามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ เช้าเย็นนะ โดยเราจะต้องใช้หลังจากที่เรา clean เครื่องสำอางออกจากหน้าของเราหมดแล้วนะคะ แปลว่าหน้าของเราเนี่ยจะต้องสะอาดนะคะ แล้วก็ไม่มีเครื่องสำอางติดอยู่ เพราะว่าสารสกัดของทาง Oriental Princess ที่เขาจัดมาให้เนี่ยค่ะเขาเรียกว่า Skinosome เนี่ยมันก็จะได้ซึมเข้าไปสู่ผิวหน้าได้อย่างเต็มที่นั่นเอง แล้วก็สาร Skinosome เนี่ยค่ะเขาจะเข้าไปจัดการนะคะคอยผลัดเซลล์ผิวนะคะ ให้หลุดออกอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ช่วยผิวที่เกิดใหม่เนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ ผิวหน้ากระจ่างใสดูชุ่มชื้นแล้วก็ผิวดูสุขภาพดีด้วยค่ะ ผิวเขาเนี่ยขาวขุ่นแล้วก็เข้มข้นมากๆเลยนะ เพื่อนๆพอกไว้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอเลยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ให้สารสกัดเขาเนี่ยเข้าไปช่วยให้ความหมองคล้ำของเราที่สะสมมายาวนานเนี่ยค่ะค่อยๆหลุดออกค่ะ ผิวของเราก็จะได้กระจ่างใสมากยิ่งขึ้น เวลาพอกนะคะ ก็ให้เราเว้นบริเวณรอบดวงตาแล้วก็ริมฝีปากเอาไว้นะคะ พอกให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ หรือว่าใครจะพอกมาถึงลำคอเลยก็ได้ โอเคค่ะ นี่ก็ทิ้งไว้แล้วพักหนึ่งนะคะ ประมาณสัก สามสี่ นาทีประมาณนี้นะคะ ก็ความรู้สึกที่พอกนะ มันไม่ได้รู้สึกว่าแห้งตึง หรือว่าไม่ได้รู้สึกแบบ ตึงหน้าเหมือนมาสก์หน้าตัวอื่นๆนะคะ แล้วก็ครีมเขาเนี่ยมันจะเริ่มแห้งนะคะ เริ่มซึมเข้าไปสู่ผิวนะคะ คือเราจะรู้สึกได้เลยนะเนี่ยจับไปก็แบบไม่เหนบไม่หนึบอะไรอย่างนี้เลยนะคะ คือมันไม่ทำให้หน้าแห้งตึงเลยตรงนี้คือชอบมากๆนะคะ แล้วก็เขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆแบบผ่อนคลายกลิ่นแบบดอกไม้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่สำคัญคือไม่แสบหน้าเลยนะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะทุกคน เพราะว่าอีฟจะเป็นคนที่แบบพวกตามรอบปากแล้วก็ซอกจมูกอะไรพวกนี้คือคันง่ายมาก ไม่ว่ามาสก์หน้าอะไรถ้ามันแรงนะคะ อีฟก็ใช้ไม่ได้เลย แต่ว่าตัวนี้คือใช้ได้นะคะ แต่ว่าอ่อนโยนนะคะเนี่ยครบ สิบ นาทีแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวอีฟก็จะมาล้างออกเลยนะคะ ด้วยตัวนี้เลย Brightening Cleansing Foam นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้านะคะ ที่จะช่วยขจัดความสกปรกสิ่งตกค้างบนผิวของเราเนี่ยให้ออกอย่างสะอาดหมดจดเลยนะคะ แล้วก็เขาก็มีส่วนช่วยในการเร่งการผลัดเซลล์ผิวของเราด้วยค่ะ ตัวนี้เนื้อโฟมนุ่มนะคะ แล้วก็เนียนละเอียดมากๆนะคะทุกคน เขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ แล้วก็รู้สึกแบบโอ้ผ่อนคลายดีนะคะ ก็ล้างไปให้สะอาดเลย นี่ก็ไปล้างหน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ขอซับหน้านิดนึงนะคะ เป็นยังไงบ้างทุกคน ดูกระจ่างใสขึ้นไหมเนอะเออผิวหน้ามันดูแบบดูสะอาดเอี่ยมอ่องมากๆเลยนะคะ นี่ เวลาที่เราพอกหน้ามาร์กหน้าเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นการผ่อนคลายผิวนะคะ แล้วก็ตอนนี้พอล้างหน้าเสร็จแล้วยังไม่ได้ทาครีมมาคือไม่แห้งตึงเลยนะ แล้วก็ผิวแบบรู้สึกนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นด้วยค่ะ ก็อย่างที่บอกนะว่าเนี่ยเขาช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกออกไปนะคะ เห็นเลยว่า หน้ามันดูแบบโอ๊ยกระจ่างใสขึ้นมาดูขาวขึ้นเลยนะคะ นี่นะ แล้วก็พอสิ่งสกปรกอะไรมันออกไปหมดแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ผิวเราจริงๆแล้วเนาะทีนี้เนี่ยก็ไม่มีราหูไม่มีอะไรมาอมหน้าเราขวางกั้นแล้วนะคะ พร้อมที่จะบำรุงผิวในขั้นตอนต่อไปแล้วค่ะ หลังจากที่หน้าเราสะอาดสดใสแล้วนะคะ ก็จะมาบำรุงผิวด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น Essential Day Moisturizer นะคะ มี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกค่ะ ตัวนี้เป็นครีมบำรุงพร้อมสารกันแดดแบบเจ้มจนเลยทีเดียวนะ ตัวนี้ก็เป็น Day Moisturizer ตัวหนึ่งที่ดีมากนะคะลิก็ชอบมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็น Moisturizer แล้วก็มีสารกันแดดไปด้วยในตัวนะคะ และด้วยสูตร Whitening ของเขาเนี่ยมันก็เหมือนว่าช่วยกู้ผิวขาวใสของเราตั้งแต่ต้นตอน มันมีสารกันแดดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยปกป้องผิวนะคะ ไม่ให้ผิวหมองคล้ำจากแสงแดดเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง เอามาแบบว่าปกป้องครอบคลุมไปเลยในตัวเดียวนะ และอย่างผลิตภัณฑ์ในชุดนี้นะคะ เขาก็มีสารสกัดอย่าง Arbutin Plant Extract นะคะ ที่จะช่วยปรับผิวของเราให้ดูขาวแล้วก็กระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ส่วนตัวครีมของเขานะคะ เนื้อครีมเนี่ยก็จะเป็นสีขาวขุ่นนะคะ เข้มข้นมากๆเลย แต่ว่าเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ซึมซาบได้ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกับผิวหน้าของเราบ้างเนาะ บีบออกมานะคะ แล้วก็ทาลงไปที่หน้า เอลชอบแต้มแล้วก็เกลี่ยเลยนะคะ นี่นะคะเห็นไหมซึมแล้วซึมเร็วมาก เกลี่ยง่ายมากนะคะ ซึมเร็วคือแบบไม่ต้องออกแรงถูเลยอะแล้วใครที่กลัวว่าอ๋อใช้มอยเจอไรเซอร์แล้วมันน่าจะเหนียวเหนอะหนะหรือเปล่า น่าจะมันหรือเปล่า ตัวนี้ไม่มันนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย ทาหน้าแล้วก็อย่าลืมทาคอด้วยนะ มันก็จะได้ สีผิวเสมอกันนะคะ นี่ทาเสร็จแล้วนะเห็นไหมว่าผิวหน้ามันดูชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ครีมตัวนี้เนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญมันไม่ทิ้งแบบเป็นคราบขาวๆเอาไว้ที่หน้านะคะ แต่ว่าหน้ามันดู bright ดู bling ขึ้นนะ เวลาที่เราบำรุงตอนเช้าอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะไม่พอนะคะ ทาง Oriental Princess เนี่ยเขาก็เลยจัดสูตรกลางคืนมาให้เราด้วยค่ะทุกคน ก็คือตัวนี้เลย อันนี้มีชื่อว่า Correcting Night Moisturizer นะคะ ยิ่งตัวนี้นะคะเขาจะไปช่วยยับยั้งการทำงานของเม็ดสีผิวของเรานะคะ ผิวหน้าของเราเนี่ยก็เลยจะค่อยๆขาวกระจ่างใสขึ้นนะ ก็ได้หมดบ่วงกรรมจากราหูอมจันทร์ทีนะคะ เนื้อครีมเขาขาวขุ่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเนื้อครีมเนี่ยเขาจะไม่มี เอส พี เอฟ นะคะ จะไม่มีสารป้องกันแสงแดดเนาะ เพราะว่าเป็น night cream นะคะ ตัว night cream ก็มีความเข้มข้นมากๆนะ แต่ว่าซึมเร็วค่ะ ก็สามารถกักเก็บความชุ่มชื้นในตอนกลางคืนได้ดีนะคะ ว่าเวลาที่ตื่นมานั้นไม่ได้รู้สึกว่าหน้าแห้งเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออผิวหน้ามันชุ่มชื้นดีนะคะ พอเราบำรุงผิวหน้าของเราเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ ถึงขั้นตอนที่เราจะต้องมาต่อสู้นะคะ กับไอ้เจ้าพวกเนี้ย รอยสิวนะคะ แล้วก็พวกกระต่างๆนะคะ ซึ่งอีฟเชื่อว่าหลายคนจะต้องเผชิญกับปัญหานี้แน่นอนนะคะ เป็นสิ่งที่แบบอีฟต่อสู้กับมันมาแทบจะตลอดชีวิตวัยรุ่นจนถึงจะแก่แล้วก็ยังต้องสู้กับมันอยู่นะคะ อีฟก็จะใช้ตัวนี้เลยนะคะ นี่ค่ะชื่อว่า Anti Blemish Spot Cream นั่นเองนะ ตัวนี้นะคะใช้แต้มเฉพาะจุดด่างดำที่มันเป็นสีผิวไม่สม่ำเสมอค่ะ ตรงไหนที่แบบโอ๊ยราหูอมเป็นดำๆนะคะ แล้วก็แต้มไปเลยนะ ผลิตภัณฑ์ชุดนี้เข้ามากันด้วยแบบสีขาวขุ่นกันหมดเลยนะคะ อัดแน่นมาด้วยสารสกัดจริงๆ อย่างอีกสารสกัดหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าตัว lactic acid เนี่ยนะคะ ตัวนี้จะช่วยลดพวกริ้วรอยค่ะ แล้วก็จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวเราดูแบบเด้งดึงอีกด้วยนะของอีฟราหูจะอมบริเวณนี้เยอะมากนะคะ รอยสิวเยอะมาก แล้วก็ตรงนี้นะจะชอบเป็นกระนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะต้องใช้ต่อเนื่องนะ ไม่ใช่ว่าโอ๊ยแต้มวันเดียวหายนะคะ คือหลังจากที่ใช้เจ้าเซตนี้มาพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ไม่ได้แพ้แล้วก็ไม่ได้ระคายเคืองแล้วก็ไม่ได้มีสิวขึ้นเพิ่มเติมอะไรเลยนะคะ แต่ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะคือว่าผิวมันดูใสขึ้นนะคะไม่ได้ขาววอกเหมือนมีอะไรมาพอกหน้าเรา แต่ว่ามันดูเป็นขาวใสแบบสะอาดดูมีสุขภาพดีอะไรแบบนี้ และด้วยคุณสมบัติเวชสำอางธรรมชาตินะคะ ที่มีทั้งตัวพอกแล้วก็ตัวล้างเนี่ยที่จะช่วยขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพของเราออกไปนะคะ ผิวของเราเนี่ยก็เลยเออพร้อมรับการบำรุงได้อย่างเต็มที่ ส่วนตัวบำรุงของเขาในบ้านมันก็แบบช่วยแก้ไขปัญหาครอบคลุมนะคะ ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะ แล้วก็ยังมีแบบแต้มเฉพาะจุดที่เป็นรอยสิวหรือว่าเป็นจุดด่างดำมาให้ด้วยนะคะอีฟถือว่าเซตนี้เนี่ยครบครันเลยนะคะ เพราะว่ามันดูแลผิวของเราได้ครบทุกขั้นตอนเลย ก็นั่นแหละเนาะพอเราใช้ครบทุกขั้นตอนนะคะ ผิวหน้าของเราเออก็เลยดูใสขึ้นนะคะ แล้วก็จุดด่างดำเนี่ยก็ค่อยๆดูจางลงนะคะ ผิวหน้าของเราก็ได้กลับมาขาวกระจ่างใสนะคะ ไม่ต้องใช้ชีวิตแบบว่าโอ๊ยมีราหูอมจันทร์กันอีกแล้วนะคะ ถ้าเราอยากมีผิวที่ดูขาวใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เราก็ต้องให้ธรรมชาติที่เป็นตัวบำรุงชั้นดีเนี่ยเข้ามาดูแลผิวของเรานะคะ กับตัวนี้เลยนะคะ Skin Solution Complex นะคะ เป็นเวชสำอางที่ทาง Oriental Princess เนี่ยเขาคิดค้นมาเพื่อผิวของคนไทยโดยเฉพาะเลยค่ะ โอเคไงวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ทุกคนก็สามารถไปพูดคุยกับอีฟได้นะคะที่ Facebook นะคะ แล้วก็ Instagram Evefeemakeup นะ แล้วก็สามารถกด subscribe ไว้ได้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดเวลาที่อีฟอัพคลิปใหม่ๆขึ้นมานะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ